สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเดอนะคะ วันนี้มีไม้เก่านะคะ มาแบ่งปันนะท่านผู้ชมค่ะในทุกช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดการสิ่งใดก็สมความปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีไม้เก่าไม้กัดสีนะคะ มีตระกูลยักษ์มาแบ่งปันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มหายมยักษ์นะคะ จะมีฝั่งนู้นนิลนนท์ก็มีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เป็นกระถางสีเนาะราคาเบาๆนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะ หรือจะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะ หน้าเข้มๆแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นหงส์ดารุณก็มีค่ะ แล้วก็ทรัพย์เศรษฐีนะคะ ทุกกระถางอยู่ใน ราคาหลักสิบแล้วก็หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เรืองพระนารายณ์นะคะท่านผู้ชม วันนี้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวจัดโปรค่าส่งให้นะคะ สำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็มีโปรค่าส่งให้นะคะ อยู่ที่ค่าส่งนะคะเอาไปเลยค่ะ 39 บาทเหมาๆนะคะ ส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ ซื้อครบ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมคะแต่เพิ่มเติมก็คือค่าจัดส่งแค่ 39 บาทนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศกันไปเลยนะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ต้นแรกก่อนนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้เนาะจะเป็นมหายมยักษ์นะคะ แต่ว่าจะมีสองหน้านะท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นมหายมยักษ์หน้าแดงนะคะ กับอีกต้นหนึ่งจะเป็นมหายมยักษ์หน้าแบบเขียวแล้วก็จะกัดสีอ่ะแบบนี้ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ มหายมยักษ์จะค่อยๆกัดสีแบบนี้ กับหน้าแดง หน้าแดงแบบนี้ นะคะ เนาะลองเอาไปปลูกคู่กันนะคะท่านผู้ชมคะตัวนี้นะคะอยู่ในกระถาง4นะคะ แต่ท่านผู้ชมเอาไปอัพกระถางได้แล้ว นี่ค่ะมหายมยักษ์หน้าเขียว ก็จะค่อยๆกัดสีไปแบบนี้นะคะ แนะนำว่าเอาไปเปลี่ยนกระถางเนาะท่านผู้ชมไม้เก่าตัวนี้เนี่ย พอไปเปลี่ยนกระถางปุ๊บนะคะรอให้เขากัดสีเป็นไม้ก้านแข็ง เป็นไม้แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยตัวนี้นะไฟก็ชื่นชอบ หลายๆตัวเลยที่นำมาวันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นไม้เก่า ไม้แบบตระกูลยักษ์แบบนะคะ ก็น่าจะถูกใจพ่อๆแม่ๆทุกท่านนะคะ เพราะว่ายังถูกใจฝ้ายเองเลยด้วยซ้ำนะคะสำหรับราคานะลูกค้าค่ะเอาไปที่ต้นละ 99 บาทค่ะ อันนี้มหายมยักษ์หน้าเขียวนะคะมีสำรองนะคะ99 บาท นะคะ แล้วก็มหายมยักษ์หน้าแดง99 บาทนะคะเอาไปเลยกับโปรค่าจัดส่ง39 บาทเหมาเหมาซื้อครบ500จัดส่งให้ฟรีไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะ อ่ะ มหายมยักษ์ผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปกันที่ ตัวนี้นะคะจะเป็น บันดาลทรัพย์นะคะ นี่ค่ะ บันดาลทรัพย์นะคะจะเป็นไม้กระดูกเข้มนะคะ จะมีหน้านี้หวานขึ้นมาหน่อยเนาะ แล้วก็จะเป็นหน้าเข้มๆแบบนี้นะคะ บันดาลทรัพย์นะคะ นี่ค่ะ เหมาะมากนะคะ เอาไปเลี้ยงนอกตู้นะลูกค้าไม้เก่าใบหนาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงนอกตู้อยู่แล้วนะท่านผู้ชมหรือใครเลี้ยงในตู้ก็ยิ่งเหมาะนะคะแต่ว่าถ้าเลี้ยงนอกตู้ก็นี่เลย บันดาลทรัพย์นะลูกค้าตัวนี้ล้นๆกระถางสีแล้วนะคะล้นๆกระถางสีแล้วสำหรับบันดาลทรัพย์ชื่อก็เป็นมงคลนะคะ กระดูกก็เข้มชัดเจนสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ บันดาลทรัพย์นะคะลูกค้าเอาไปที่89 บาทค่ะ89 บาทล้นๆแบบนี้เลยค่ะก้านหนาๆสวยๆแบบนี้เนาะ ตัวนี้ค่ะ บันดาลทรัพย์นะคะ นี่ค่ะสวยมาก นะคะเลี้ยงนอกตู้ ต่อไปค่ะอินทรรังสรรค์ อินทรรังสรรค์ตัวนี้นะคะกัดสีสุดสวยมากลูกค้า ไม่ได้เอารูปมาให้ดูนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลย ตัวนี้อินทรรังสรรค์นะคะเป็นไม้ที่ใบค่อนข้างจะหนา ลูกค้าขาแล้วเขาจะกัดสี แล้วตอนนี้นะคะน้องล้นในกระถางแล้วเดี๋ยวเอารูปตอนโตให้ดูนะสวยมากค่ะ อินทรรังสรรค์นะคะ นี่ค่ะคืออินทรรังสรรค์ ตอนกัดสีเยอะแล้วนะคะตัวนี้นะคะจะกัดออกเป็นโทนชมพูใบหนาๆแบบนี้เลยค่ะ อ๋อไม่ใช่ นี่ค่ะสวยนะลูกค้าแล้วก็ตอนนี้นะคะก็กัดไปเยอะแล้วเนาะท่านผู้ชมเห็นไหมคะนี่ แล้วคือล้นกระถางซีแบบนี้เอาไปใส่กระถาง5กระถางแบบใหญ่ๆได้เลยนะคะตัวนี้อินทรรังสรรค์ลูกค้าไปที่99 บาทเท่านั้นนะคะใครซื้อฝ้ายไว้อยู่แล้วนะคะก็สามารถซื้อเพิ่มได้เลยนะคะเนาะเพราะว่ามีลูกค้าสั่งจองไว้นะคะที่ฝ้ายบอกว่าจะส่งหลังสงกรานต์นะคะเนาะเพราะว่าช่วงนี้ไปรษณีย์หยุดนะคะก็โทรมา F มาจองมารวมยอดอะไรกันได้หมดเลยค่ะอินทรรังสรรค์มีสำรองอยู่นะคะตัวนี้สวยมากเลยกัดสีเยอะแล้วนะคะแล้วต้นก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ99 บาทลูกค้า ไม้เก่าน่าเก็บนะคะเพราะว่าเหมาะกับการเอาไปปลูกแบบ ช่วงนี้คือ เนี่ยเป็นไม้ที่คือฝ้ายชอบทุกตัวเลยเพราะว่าชอบไม้แนวนี้นะคะกัดสี นะคะอันนี้ก็มหายมยักษ์หน้าแดงนะคะ 99 ตัวนี้ค่ะ อสูรอินทานะคะ อสูรอินทาก็จะกัดสีนะคะ จะมีแต้มๆตรงนี้หน่อยนะคะ ตัวนี้ก็ 99 บาทนะคะ อสูรอินทาเนาะ อสูรอินทาเนาะ เดี๋ยวไล่ไม้เก่าให้ก่อนลูกค้านะคะ ลูกค้าจะได้เอาไปแบบ จะได้เอาไปปลูกนอกตู้แล้วแบบ ให้กัดสีเอาไปเปลี่ยนกระถางเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็น บอนสีกัดสีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นกูเปลันนะคะ นี่ค่ะ กูเปลันนะคะ กูเปลันเนาะ นี่ก้านแข็งๆ กัดสีแจ่มๆแบบนี้นะคะ นี่ 99 บาทเหมือนกันลูกค้า 99 บาท สำหรับกูเปลันนะคะ กูเปลันเนาะ เดี๋ยวไฟไล่ให้ก่อน ไล่ไม้กัดสี ไล่ไม้เก่าให้ นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ หลายๆท่านน่าจะชื่นชอบ นะ ฝ้ายก็ชอบด้วยตัวนี้ น้องคือเรืองพระนารายณ์แต่น้องจะค่อนข้างมีอายุหน่อยนะลูกค้า เพราะว่าดินเนี่ยดินยุบหมดละ นะคะ นี่ นะคะ เอาไปปลูกนะ สัก ปลูกคู่ก็ได้นะ หรือว่าถ้าใครอยากได้หลายๆสายพันธุ์นะคะ ซื้อไปอย่างละต้นนะลูกค้า ตัวนี้นะคะ เรืองพระนารายณ์นะคะ ตัวนี้ 99 บาท 99 บาทนะคะ ตัวนี้ไม้ค่อนข้างมีอายุแล้ว เพราะว่าดินเสื่อมหมดแล้วนะคะ 99 บาท อ่ะ ตัวนี้ค่ะ ทรัพย์เศรษฐี ทรัพย์เศรษฐีนะลูกค้าน้องจะใบหนา แล้วก็กัดสีแบบนี้นะคะ กัดสีสวยมากๆเลย ตัวนี้นะคะ ไฟให้ไปที่ 89 บาท 89 บาทนะคะ อ่ะ ถัดมาตรงนี้ค่ะ หงดารุณไซส์นี้นะคะ กัดสีเยอะๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า <coughs> ไซส์นี้ 89 บาทนะคะสำหรับหงดารุณนะคะ ใบยาวมากๆเลย กระถางนี้ก็คืออัพกระถาง แบบใหญ่ๆ แล้วก็คือสมเขาเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ล้นแบบโอ้โห นี่ ดินก็ยุบแล้วนะคะ ลูกค้าเนาะเอาไปปลูกกัน <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นปู่ชิว เอ้ย ปู่ชินนะคะ ปู่ชิน ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับบันดาลทรัพย์นะคะ แต่น่าจะเข้มกว่า นี่นะคะจะเป็นปู่ชินนะลูกค้าก็จะเป็นตัวที่หน้าเข้มเนาะ ก็คือจะไปโทนเดียวกับบันดาลทรัพย์นะคะ สีวิเชียรบุรีนะคะ แต่ว่าน่าจะเข้ม ตัวนี้ 89 บาทค่ะลูกค้าค่ะ ปู่ชินนะคะ ปู่ชินเนาะ อ่ะ ตัวนี้ ถัดมาตรงนี้นะคะ น้องคือสายพระเนตรแต่เป็นสายพระเนตรกระถางสีลูกค้า สายพระเนตรกระถางสีนะ ตัวนี้เอาไป 99 บาทค่ะ เดี๋ยวน้องกัดสีสวยๆเลยนะคะ สายพระเนตรเนาะปิดท้ายตัวนี้ให้ก่อนไม้เก่า ตัวนี้นิลนนท์นะคะ นิลนนท์โตมาจะกัดสี เต็มใบแล้วก็จะสวยมากๆนะคะ ตอนนี้กัดมาถึงนี่แล้ว นิลนนท์เนี่ยเอาไป 89 บาทค่ะ นิลนนท์นะคะ นิลนนท์89 บาทลูกค้า ต่อไปนะคะ <laughs> อาจจะลายตานิดนึงนะคะฝ้ายหันไปหันมาเนาะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นเรือสุพรรณหงส์ เรือสุพรรณหงส์ใบยาวนะคะ กัดสีแบบนี้เลยนี่ค่ะ ใบชะรูดชะรูดแบบนี้ลูกค้า นี่ค่ะสวยมากนะคะ เรือสุพรรณหงส์ตัวนี้ให้ไปที่ 89 บาทนะลูกค้า 89 บาทค่ะเนาะไม้เก่าตัวนี้ นี่ก็จะเป็นเรืองพระนารายณ์เห็นไหมคะเนี่ยดินยุบหมดแล้ว เนี่ย 99 บาทเนาะจะเริ่มสร้างหัว ลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นนางกิรินีเทวีค่ะ ตัวนี้จะกัดสีสวยนะลูกค้านี่ค่ะ นางกิรินีเทวีตัวนี้เอาไป 59 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นนางเกาสุริยา นะตัวนี้ก็ 59 บาท จะกัดสีชมพูแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมีมณีล้อมเพชรด้วยนะลูกค้า เดี๋ยวรอดู อยู่นู่นนะคะ อันนี้เจ้าสาวนะคะ เจ้าสาว 59 บาทค่ะ แล้วก็จะมีอุสามณีนะคะ อุสามณีไซส์นี้ 89 บาทนะลูกค้า 89 บาทเนาะ ไกลทองประเสริฐนะคะ น้องจะป้ายแบบนี้นะคะ ไกลทองประเสริฐ 59 บาทค่ะ นารีบุรพานะคะ 59 บาทค่ะ ศิลาเพชรตัวนี้นะคะ ไม้กัดสีตัวนี้หน้าแบบแจ่มๆเลยลูกค้า 59 บาทนะคะ ก็จะมีมณีล้อมเพชรนะคะ มี2หน้า ตัวนี้จะเป็นหน้าแผงแบบหน้าแผงด่างขาวนะคะ ตัวนี้ 90 บาทนะคะ 90 บาท แต่ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าแผงแบบ หน้าแผงออกชมพูหน่อยนะคะ ตัวนี้อยู่ในกระถาง 5 ค่ะ ถ้าไซส์นี้นะลูกค้าจะอยู่ที่ 150 บาท 150 บาทนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ 150 บาท เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นหน้าแผงขาวแบบนี้ จะ 90 บาทนะคะ ลองเอาไปดูเนาะตัวนี้9ทับค่ะ9ทับตัวนี้70นะคะ ตัวนี้90ด่างเยอะนะคะ แล้วเหมือนจะได้ต้นอะไรเนี่ยไปอีกต้นหนึ่งนะคะแต่ไม่น่าจะเนี่ยนะคะกำลังโต90 บาท ตัวนี้อสงไขยค่ะ อสงไขยตัวนี้มีหน่อนะคะลูกค้าน้องมีอายุแล้วมีหัวแล้วเนี่ยค่ะเห็นไหมคะหน่อแทงขึ้นมาจากหัวตรงนี้ ตัวนี้นะคะใครอยากได้ไปทำจำนวนนะคะใครอยากเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆเนาะตัวนี้นะคะอยู่ที่99 บาท นะคะ99 บาทอสงไขยมีหน่อนะคะพร้อมทำจำนวนแล้วนะคะ ต่อไปค่ะตัวนี้จะเป็น มณีมรกตนะคะ มณีมรกตตัวนี้กระถาง5นะคะ150 บาท เนาะ ตัวนี้ใบเหลือน้อยลงนะลูกค้า150 บาท ตัวนี้จะเป็นมัคควานรังสรรค์กับเทพเทวาป้ายนะคะ มัคควานรังสรรค์กับเทพเทวาป้ายตัวนี้เอาไป99 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นทับทิมทองนะคะทับทิมทองตัวนี้เอาไป59 บาท ลูกค้าค่ะเดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตจบคลิปไปเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะอ๋อเดี๋ยวส่งหลังสงกรานต์นะลูกค้าค่ะ น้องสวัสดีค่ะ